สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง STATION โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็วันนี้นะครับก็พามาอัปเดตบรรยากาศที่บขส.บุรีรัมย์นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมไปไหนยังไงนะครับที่บุรีรัมย์ก็ มีหลาย เส้นทางนะครับผมนะครับผมก็มีบุรีรัมย์พุทไธสงบุรีรัมย์สุรินทร์บุรีรัมย์สตึกบุรีรัมย์ประโคนชัยบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดนะครับผมมุกดาหาร ภูเก็ตก็มีนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่ก็เป็นรถขอนแก่นนะครับรถขอนแก่นก็เข้ามาจอดที่บขส.บุรีรัมย์นะครับผมที่บุรีรัมย์แล้วก็มีรถพุทไธสงนะครับผมก็เข้ามาให้บริการนะครับผมที่บขส.บุรีรัมย์นะครับผม ก็มีหลายบริษัทนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมตรงนี้นะครับผม เดินชมบรรยากาศ นะครับผมก็บรรยากาศที่บขส.บุรีรัมย์นะครับผมก็ค่อนข้างจะ ใหญ่โตนะครับผมใหญ่โตเลยก็ว่าได้นะครับผมใครที่จะ เดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลได้นะครับตรงนี้นะครับผม บรรยากาศบขส.บุรีรัมย์นะครับผม บรรยากาศ ด้านนอกนะครับผมค่ะ ก็มีหลายบริษัทนครชัยแอร์นะครับผม ไปโคราชก็มีนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมก็ เนี่ยครับผมบรรยากาศ ใครที่จะเดินทางนะครับผมสอบถามได้นะครับผมตรงนี้ บรรยากาศที่บขส.บุรีรัมย์นะครับผมนี่ก็ไปบุรีรัมย์บ้านกวดละหานทราย นะครับผมใครจะไปประโคนชัยนางรองหนองกี่นะครับผมที่บุรีรัมย์นะครับหรือไปร้อยเอ็ดนะครับผมก็ มีให้บริการเหมือนกันนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ บุรีรัมย์เนี่ย นี่เป็นตารางเดินรถนะครับของบริษัทวาปีเดินรถใครจะไปขอนแก่นนะครับก็ดูตารางเวลาเดินรถนะครับผม ก็ใครจะไป ไหนยังไงนะครับผมได้นะครับผมไปภูเก็ตไป มุกดาหารไป เนี่ยโลตัสพิบูลทัวร์ไปช่องเม็กนะครับผมก็ มีให้บริการเชิดชัยทัวร์ก็มีนะครับผม ก็เป็นบุรีรัมย์จันทบุรีนะครับผมใครจะไปจันทบุรีก็สอบถามได้นะครับผม บรรยากาศนะครับผมใครจะเดินทางนะครับที่บขส.บุรีรัมย์นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆยามเช้านะครับผมที่บขส.บุรีรัมย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับบรรยากาศเช้าๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม
ผู้โดยสารเดินทางไปอยู่สุรินทร์ครับ ขอนแก่นสารคามนะครับ